สวัสดีทุกคน วันเนี้ยกูกับอินอัญญา อัญญา อีอัญญา พากูมาตามจับเมียน้อยผัวมัน แล้วมึงดูนะ กูต้องมานั่งอยู่ในรถสาม
เกือบชั่วโมง
สองชั่วโมงนะอีดอก
เอาเหรอ
แล้วรถใครผ่านไปผ่านมา คือตอนนี้เจอรถผัวนาง
แล้วกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
คือแล้วแบบผู้ชายถ้าไม่ดีมันก็เลิกนะมึงนะ และมึงดูนี่เพื่อนกู นั่งจ้องนั่งส่อง
เคยมาจับเมียน้อย มีแต่หนีเมียหลวง
วันนี้มาเป็นเมียหลวง แล้วมึงดูนะ กูอะต้องเป็นผู้ร่วมชะตากรรมแยกหี ทุกวันเนี้ยกูต้องชีวิตกูต้องเจออะไรวันวันหนึ่งแค่ทุกวันเนี้ยกูก็งานกูแทบจะไม่มีทำแล้วกูก็เสือกกับเขาแล้วก็มานั่งเฝ้าเป็นไงเพื่อน สัมภาษณ์สิ เป็นไง
สนุกสนุกกว่างานก็งานจับเมียน้อยนี่แหละค่ะ
การงานไม่ต้องทำพอดี แล้วเห็นแต่รถผัวตัวเองแล้วผัวตัวเองอยู่ไหนตอนเนี้ย ตอบสิ
กกเมียน้อยอยู่ค่ะ
อีห่ารอมาสองชั่วโมงแล้วกูไม่เข้าใจเลย เนี่ยมึงดูนะอีผู้ชายที่มีเมียน้อยมึงกลัวระวังไว้นะถ้ามึงมีเมียหลวงเหมือนเพื่อนกูเนี่ย มึงและล่าสุดเมื่อกี้ มีรถผ่านฟิล์มมืดเพื่อนบอกว่าไงนะ เป็นผู้ชายสูงวัย
ช่วยสูงวัย
กูก็คิดว่าเออ มันน่าจะเปลี่ยนรถไหมมึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ มันบอกว่ามันมองทะลุรถได้เพราะป้ายทะเบียนอุตรดิตถ์มันบอกไงมองทะลุรถ
มองทะลุรถ
เป็นผู้ชายสูงวัย มึงนี่คือสายตาของเมียหลวงที่ผัวเป็นเมียน้อยมึงคิดดูแล้วกันเถอะ
มึงปีแปดสิบกูก็มองเห็น
ฟิล์มแปดสิบมันก็มองเห็นแล้วมึงตอนนี้กูรออยู่เดี๋ยวกูรอดูนะว่าผู้ชายจะออกมาตอนไหนกับอีเมียน้อยจะออกมาตอนไหน